นี่เป็นเกาะที่แปลก ผู้อยู่อาศัยที่อาศัยอยู่ข้างบน ต้องมีฝาแฝดและทุกรายการมาเป็นคู่ เพื่อสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ต้องโยนลงไปข้างล่าง ราชาสองเกาะเป็นฝาแฝดด้วย แต่คนรุ่นหลังไม่เคยพบกัน เมื่อนานมาแล้ว สองพี่น้องไปตกปลา พบพายุ เรือหาปลาตกทะเล เทพแฝดแห่งท้องทะเล ช่วยชีวิตพวกเขา เพราะเป็นฝาแฝดเหมือนเทพแฝดสร้างขึ้นสำหรับพวกเขา สองเกาะทำให้พวกเขาเป็นกษัตริย์ เงื่อนไขคือ ทุกอ่างบนเกาะต้องเป็นคู่ ไม่ใช่ของที่เป็นคู่ ต้องโยนลงหุบเขา พระเจ้าราศีเมถุนเรียกอีกอย่างว่าพี่น้องสองคน สร้างพระราชวังแฝดรุ่นบูชา นานนับปี ราชาสองเกาะทุกอย่างลงตัว จนวันหนึ่ง ราชินีได้ประสูติพระโอรสองค์เดียว ราชินีก็หวาดผวา ราชากับลูก บินสู่ทวินฮอน เขาอยากจะขออโหสิกรรมจากเทพแฝดดังนั้นเขาจึงระมัดระวัง วางเด็กไว้ข้างห้องโถง อีกฝ่ายอีกชิ้นเดียว อัญมณีทดแทนที่มีน้ำหนักเท่ากัน และอธิษฐานอย่างจริงจัง ทันใดนั้นอัญมณีกลายเป็นเด็ก เขาคิดว่ามันเป็นความรักของเขา สัมผัสเทพแฝดเฮ่อเป่าล้มลงกับพื้น ฝาแฝดโกรธปรากฏตัวขึ้น เรียกพระราชาไปรับพระกุมาร ออกจากขุมนรก พ่อแบบไหนถึงจะกล้าทำแบบนี้ พระราชาทรงหนีไปพร้อมกับพระกุมาร หนีเข้าไปในหุบเขาระหว่างสองเกาะ เห็นว่าถอยหลังถูกขวาง ทางข้างหน้ายังมืดมน เพราะไม่เคยมีใครไป ในเวลานั้นเขาแค่อยากปกป้องลูกๆของฉัน พระราชาทรงก้าวขึ้น พุ่งออกไป รถวิ่งเร็วขึ้น จู่ๆก็สว่าง พุ่งเข้ามาด้วย รถยนต์ฝ่ายตรงข้ามสองคันชนกัน ตกลงไปในหุบเขา โชคดีที่ลูกยังอยู่ พระราชาทรงลุกขึ้นทอดพระเนตร นี่ไม่ใช่ลูกของคุณ มองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว แต่พบว่าคนที่ดูเหมือนตัวเองจริงๆ อุ้มลูกของกันและกัน สองบุรุษผู้แข็งแกร่ง แลกเปลี่ยนลูกกันและกัน สองคนแปลกอีกแล้ว ในอิริยาบถต่างๆ เหมือนส่องกระจก พวกเขามองดูอีกครั้ง รุ่นของสร้อยคอ ในที่สุดก็เข้าใจทุกอย่าง เลยเอาสร้อยมารวมกัน จู่ๆพลังมหาศาล ส่งพวกเขาออกจากหุบเขา สองเกาะรวมกันในทันที เทพคู่โกรธจัด ลงโทษทุกอย่างบนเกาะ โดยอีกขนาดใหญ่ พลังดูดขึ้นฟ้าเกาะกลายเป็นสวยกว่าเดิม ลูกๆปลอดภัย พระราชาทรงถอดมงกุฎโยนลงทะเล เมื่อมีคนกำลังโยน พวกเขาเพิ่งตอบสนอง สองเกาะในหนึ่งเดียว ต้องการมีพระราชาแค่คนเดียว